ถ้าพี่เดาะบอล 2,000 ครั้ง ผมจะเป็นคนดีตลอดชีวิต จัดไปครับ 45 46 47 48 49 50 51 52 53 โอ้
โอ้ย 953
76 77 78 79 80 81 82 83 โอ้
โอ้ย เฮ้ย 1,883 ครั้ง
86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 7 98 99 8 สวัสดีครับ สุดยอด 2,000 ครั้ง <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เดาะบอล 2,000 ครั้งนะ <laughs> สุดยอด ภูมิใจ